บ้า
ผัว
อืม
อิหยังน่ะ
มาสาทั้งเพนีอยู่นี่
อิหยัง
นี่
มาสาด
อืมมาสาทั้งเพนีก่อนนี่ ตัวนี้นี่
มาสาดจั่งใดเดี๋ยวนี้
มาสาเนี่ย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 นวดกลางนวดอย่างฮื้อมันเนี่ยเพนีมันชอบเนี่ย
อี
อืม เนี่ยก่อนเนี่ยนะมันแต่งหน้า นี้นะอ่าไอ้บูบูก็จะค่อยมาฮื้อนี้ด้วยเนี่ย
นี่ ก็นึกว่าใส่มัดใส่หยังมันใจกะ
บูบูเอ้ย มันสาโอ้ใช้มัดไปได้ตัวบาปนะนะ
ฮะ
บาปบาป เนี่ยมันมัดอ่ะ
นี่
ชูยามาหยอดเอา
นี่
เนาะ
อืมฮั่นอันนี้อ่ะสองตัวนี่เนี่ยใดเนี่ยสองตัวนี่มามัดซาตัวก่อนเนี่ย
อืมนะ นะ สองตัวนี่ยำละเนี่ยมากระดูกขี้ข้าน้อย กระดูกขี้ข้าน้อยมันชอบไอ้เล็กกี้ชอบฮือมาซากระดูกขี้ข้างน้อยมันนี่นี่นี่นวดขี้ข้างน้อยมันไอ้สองตัวนี่นะเนี่ย
อืม
นวดกระดูกขี้ข้างน้อยมันเนี่ยกระดูกขี้ข้างน้อยมันอ่ะ
อืมนั่นอ่ะตึงหมาตึงแมวจะมามัดสาดกันหมด
นี่ นะ นะ
อันคำนี้มัดสาดเมียพ่องบ่ผัวบ่ก็ว่าไปมัดสาดเมียเดี๋ยวนี้บ่
ผมชอบ โอ้เมีย เมียไปห้างก่อนเนาะเมียไปห้างก่อนเอาแม่ครับเมียก่อนเถอะ
อี เอ้ย กับโจะโละ มัดสาดกับหมากับแมวเมียบ่มัดสาดเจ้า